พระไม่รับตังค์ ก็ประกาศพระไม่รับตังค์เป็นใน เอ่ออะไรในพระไตรปิฎกท่านก็ แต่ก็เป็นรับตังค์กันหมดนะมหา เถระต่างๆ
คือมันอย่างเนี้ยไอ้คือ แบบหลวงพ่อพุทธทาสนั่นแหละ ท่านบอกว่าอะไรก็ตามเหอะ ถ้า <laughs> เป็นไปเพื่อประโยชน์แล้วเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่เป็นโทษอ่ะ อ่า อย่าไปสะสม อ่า โยมเขาถวายปัจจัยมาเนี่ยเพื่อเอามาใช้ในกิจศาสนาเนี่ยถ้ามันไม่มีก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะแต่อย่าไปสะสม อ่าอย่าไปเอาความร่ำรวยเหมือนกับโยมก็อย่างนั้นไม่ได้
ครับ
เออมีมาก็เอาใช้ไปเรื่องกิจศาสนาแบบพ่ออยู่วิเศษมา
ครับ
นั่นแหละ บวชมาตั้งแต่หนุ่มจนกระทั่งอายุรวมเจ็ดสิบตายไม่มีตังค์เป็นหนี้ก็ตั้งหากเลย
ครับ
นั่นแหละเพราะท่านไม่สะสมอะไร
เขาบอกพระต้องจนคนต้องรวย
ใช่พระต้องจนเสมอ เออ
ถ้าพระรวยคนจนแล้วโอ้โหคนจนไปใส่บาตรให้พระ
อืม เออ ก็อาตมายังว่าเลยบางองค์พระรวยกว่าโยมที่ใส่บาตรเอง <laughs> โยมใส่บาตรไม่มีตังค์เท่าไหร่เลยแต่พระบางองค์มีเงินหลายสิบล้านอย่างเงี้ย
อ่า อ่า